สวัสดีครับ จี เอ็ม artto กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับตู้ปืนประจำเดือนนะครับ อย่างที่เรียกได้ว่า อยู่กันทุกๆเดือนจนแบบเบื่อแล้วอะนะ คลังแสงอาวุธนั่นเองนะ ซึ่งแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีการเอาปืนเก่าออกไปสองนะครับแล้วก็ใส่ปืนใหม่เข้ามาสอง บางเดือนพิเศษอาจจะมีปืนใหม่เข้ามาสามอันก็ได้แล้วแต่นะครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยปืนที่เอากลับแล้วก็ปืนที่มาจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ อันนี้นะครับจะมาวันที่สองเดือนมิถุนายนไปจนถึงวันที่ห้ากรกฎาคมนะครับ ก็อยู่ประมาณหนึ่งเดือนทุกครั้งนะเหมือนเดิม โดยที่ของข้างในก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ก็จะมีแค่การเปลี่ยนปืนสองปืนครับ การสุ่มหนึ่งครั้งอยู่ที่สิบห้าเพชรเช่นเดียวกัน แล้วก็สิบครั้งก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งปืนเก่าที่จะอยู่นะครับ ก็จะมีสองตัวคือ เอ เค มังกรฟ้าดราโก้นะครับ แล้วก็ทอมสันกากอยของเรานั่นเอง <coughs> ทีนี้เราไปดูกันดีกว่านะครับว่า ทั้งสี่ปืนในรอบนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากของเก่ากันก่อนนะครับ เอ เค มังกรฟ้าดราโก้ก็ ต้องบอกว่าเป็น เอ เค ที่โหดๆนะอยู่กับ Free Fire มาอย่างยาวนาน ตอนนี้อาจจะมีปืน เอ เค ในสมุด Hyper Book แสงเงาที่อาจจะมาแบบชิงตำแหน่งได้นะครับ เพราะตัวนั้นบวกเจาะเกราะแล้วก็อัตราการยิง แต่ว่าก็แล้วแต่นะ อันนี้ก็จะมี passive ที่ทำให้ยิง ice wall ได้แรงขึ้นด้วยเพิ่มเข้ามานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดยิงคนนี่แนะนำว่าตัว เอ เค แสงเงาจะแรงกว่านะครับ อ่ะ เวลหนึ่งได้โมเดลใหม่ สถานะ damage หนึ่งอัตราการยิงหนึ่งความเร็วในการเคลื่อนที่ลบสองเวลสองได้แถบชื่อสังหารนะ เป็นไฟไฟอัปเกรดสถานะขึ้นมาก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่จะลดลงแค่หนึ่งนะครับ เวลสามปืนจะมีโมเดลที่อลังการมากขึ้นนี่ เวลสี่เอฟเฟกต์ตอนยิงนะ ก็จะมีแสงสีฟ้าๆขึ้นที่ตัวศัตรู แล้วก็สถานะทำให้เป็นปืนที่ดีมากๆนะครับ ไม่อันดับหนึ่งก็สองนะครับ ของตัวสาย เอ เค นี้เลย ก็คือตัว damage หนึ่งอัตราการยิงสองแล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ ขั้นห้าโอ้ค้าง อันนี้จะได้เอฟเฟกต์สังหารนะครับ ก็คือตอนที่เรายิงศัตรูเนี่ยศัตรูก็จะกลายเป็นแบบ เหมือนเป็นมังกรฟ้าลอยขึ้นไป แล้วก็จะได้ตัวเอฟเฟกต์ยิงขึ้นมาด้วยนะครับ ก็คือที่ปากปืนของเราเนี่ย ก็จะมีแสงสีฟ้าๆยิงไป ปัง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  <coughs> เลเวลหกนะครับ ก็จะได้ <laughs> พูดไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปเปิดให้ดู เลเวลหกนะครับ ก็จะได้เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไร ลืมเลย ability นะครับ ที่ทำให้ปืนนี้ยิง Ice Wall ได้แรงขึ้นนั่นเอง เลเวลห้าก่อนนี่อันนี้ปากปืนเลเวลหกนะครับก็นี่ทำให้ยิง ice wall ได้แรงขึ้นแล้วก็ได้โมเดลใหม่นะก็จะมีหัวมังกรหัวปลาดุกมาแล้ว ส่วนเลเวลเจ็ดนะครับก็คือเป็นโมเดลที่มีแสงสีสันอลังการมากขึ้นแล้วก็ได้ท่า ปืนอัพเวล เรียกมังกร มานะครับ ปืนต่อมานะครับของเก่าที่ยังอยู่นะก็คือตัวปืนทอมสันนั่นเองนี่ เวลหนึ่งนะครับได้โมเดลใหม่แล้วก็ damage หนึ่งอัตราการยิงหนึ่งลดความเร็วในการ reload สอง เวลสองได้แถบชื่อตอนสังหารเป็นเหมือนแบบปีศาจนะครับสถานะจะดีขึ้นความเร็วในการ reload จะลดลงแค่หนึ่งนะที่เลเวลสามตัวนี้จะได้เป็นโมเดลใหม่เริ่มเท่ขึ้นมา นี่ความจริงพี่ชอบปืนส่วนใหญ่ที่เลเวลสามนะ เลเวลหกมันเยอะเกิน เลเวลสี่ได้เอฟเฟกต์ตอนยิงนะเป็นแบบนี้แล้วก็ stat จะไม่ทำสันตัวนี้ดีมากๆดีที่สุดในเกมก็คือ damage หนึ่งอัตราการยิงสองลดความเร็วในการ reload หนึ่ง ที่เลเวลห้านะครับได้เอฟเฟกต์สังหารเป็นแบบดาบปักมานี่แล้วก็ลาวาระเบิด กับเอฟเฟกต์ตอนยิงที่ปากปืนเป็นแบบนี้ เลเวลหกนะครับได้โมเดลใหม่ดูเป็นกากอยมากขึ้น แล้วก็ ability ก็คือเมื่อเรายิงแปดนัดต่อเนื่องเนี่ยกระสุนนัดอื่นๆที่เรายิงต่อไปเนี่ยก็จะสร้าง damage ได้มากขึ้น เลเวลเจ็ดนะก็จะได้แสงสีที่อลังการขึ้นแล้วก็ท่าเรียกปืนนะ ชึบ ส่วนสองปืนใหม่นะสองปืนเก่าที่วนมาใหม่นะครับตัวแรกนะก็เป็นตัวที่แบบทุกคนร้องขอกันมาอย่างสกาเมกาโลดอนนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นสกาที่ top ที่สุดของ Free Fire ตอนนี้ละกันนะเลเวลหนึ่งก็จะได้เป็นโมเดลใหม่นะครับ stat เป็น damage หนึ่งอัตราในการยิงหนึ่งแล้วก็ลดความเร็วในการ reload สอง เลเวลสองได้แถบชื่อตอนสังหารเป็นปลาฉลามแงบมาอย่างนี้ แล้วก็สถานะจะดีขึ้นความเร็วในการ reload จะเหลือลดลงแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ที่เลเวลสามได้โมเดลใหม่นะครับมีเลือดเพิ่มขึ้นมาเป็นแบบ บอลบอลอะไรประมาณนี้ และเลเวลสี่ได้เอฟเฟกต์ตอนยิงนะครับเอฟเฟกต์ปะทะเป็นแบบนี้ปังปังปังเหมือนโดนกัดแงบแงบแงบนะแล้วก็สถานะจะดีที่สุด หรือเปล่า ตอนนี้มันมีอัตราสองเจาะเกาะหนึ่งเรียงนะจำไม่ได้เฮ้ยเหมือนจะมีนะ เอาเป็นแบบว่า stat top แล้วกันไม่หนึ่งก็สองนะครับตัวนี้อัตราการยิงสอง damage หนึ่งลดความเร็วในการ reload หนึ่ง อ๋อมันจะมีสกาเขียวมั้งสกาเขียวที่จะโหดกว่าจะไปดูให้แป๊บนึงนะ อ่าที่เลเวลห้านะครับอันนี้ได้เอฟเฟกต์สังหารก็เป็นฉลามงับ แล้วก็เอฟเฟกต์ตอนยิงที่ปากปืนเป็นแบบนี้ เลเวลหกนะครับใช้โมเดลใหม่ ที่เท่ขึ้นแล้วก็ปลดล็อก ability นะ ความทนทานของเกราะกับหมวกจะลดลงอย่างรวดเร็วถ้าเกิดยิงด้วยอันนี้อ๋อ เพราะ ability นี้แหละ <coughs> เลยทำให้ตัวนี้ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าเอฟเฟกต์ยิง ice wall ถ้ายิง ice wall ตัวนู้นน่าจะดีกว่าอันนี้มันเอฟเฟกต์ที่ยิงเกราะแรงขึ้นนะครับก็เลยทำให้ตัวนี้เนี่ยน่าจะยังเป็นอันดับหนึ่งของสกาอยู่ เลเวลเจ็ดก็ได้โมเดลใหม่นะมีลายฉลามบุกขึ้นมากับท่าทาง นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็เป็น เอ็ม พี สี่สิบ นะ Predatory Predatory Cobra นะก็คือตัว เอ็ม พี สี่สิบ อัพเวลอันแรกของเรานั่นเอง เวลหนึ่งเนี่ยจะเป็นโมเดลใหม่กับสถานะ damage หนึ่งอัตราการยิงหนึ่งความเร็วในการ reload ลบสอง เวลสองนะครับได้แท็บชื่อตอนสังหารสถานะจะดีขึ้นนะครับเวลสามได้โมเดลใหม่มีความเป็นงูมากขึ้น เวลสี่ก็เอฟเฟกต์ตอนยิงเป็นแบบนี้ กับสถานะที่ดีมากๆก็คือ damage สองอัตราการยิงหนึ่งลดความเร็วในการ reload เลเวลห้าโอ้โหค้างอีกแล้วพอเปิดอันนี้ เลเวลห้าก็จะได้เป็นเอฟเฟกต์ตอนที่สังหารศัตรูนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ยิงที่ปากปืน ตอนสังหารศัตรูก็จะเป็นแบบงูเงยขึ้นมา แล้วก็เอฟเฟกต์ปากปืนก็จะเป็นสีแบบแดงๆนะครับเปิดให้ดู อย่าช้าพี่อย่าช้า <coughs> ครับ นี่ เลเวลหกได้โมเดลใหม่นะที่อลังการขึ้นปลดล็อก ability นะครับเมื่อเรายิงศัตรูจากด้านหลังเนี่ยจะสร้าง damage ได้มากขึ้นนะก็เหมือนแบบงูฉกหลัง เวลเจ็ดนะครับก็ได้เป็นโมเดลใหม่แล้วก็ท่าพิเศษ นี่ นะ แต่ถ้าบอกกันตามตรงนะ เอ็ม พี สี่สิบ นะตอนนี้พี่ก็ใช้ตัวอัพแปดเวลอยู่นะครับรู้สึกว่ามันจะ โหดกว่าเพราะมันบวกอัตราการยิงสองแล้วก็เจาะเกราะหนึ่งนะตัวนี้มันบวกอัตราการยิงแค่หนึ่งแต่ว่าบวก damage สองก็ ชอบใช้ตัวนี้มากกว่า ส่วนสกาก็เป็นตัวเมกาโลดอนนั่นแหละครับอีกตัวหนึ่งที่ดีก็คือตัว นี่นะครับอัตราการยิงสองเจาะเกราะหนึ่งพี่ให้ตัวนี้เป็นอันดับสองแล้วกัน ส่วนตัวนี้เป็นอันดับหนึ่ง นะครับ ก็ถ้าเราชอบก็ไปสุ่มกันได้นะครับส่วนใครที่ไม่ทันก็รอวนกลับมารอบหน้านะเมื่อไหร่ก็ไม่รู้น่าจะนานอยู่เหมือนกันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ ไอ จี TikTok ด้วยบ๊ายบาย